สิบสัญชาตญาณ ที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนมี Sixth Sense หรือสัมผัสที่หกแต่ไม่รู้ตัว สัมผัสที่หกเป็นสิ่งที่หลายคนคงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว เกี่ยวกับสัมผัสพิเศษที่สามารถมองเห็นได้ยินได้กลิ่น รับรู้ความรู้สึกพิเศษได้มากกว่าบุคคลทั่วไปที่ไม่มีสัมผัสที่หกแต่ใครจะรู้ว่าตนเองมีสัมผัสที่หกกัน ดังนั้นวันนี้เรามาเช็คกันดู สิบสัญชาตญาณที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนมีสัมผัสที่หกกันเถอะ คุณสามารถรับรู้ความรู้สึกของทุกคนได้ คุณจะสามารถมองมองผ่านสายตา และก็มักจะรู้ได้ว่า คนคนนี้รู้สึกหรือคิดอะไรอยู่ ซึ่งคนคนนั้นยังไม่ได้บอกกล่าวว่ากำลังนึกคิดอะไรอยู่ในใจ ช่วยให้คุณรู้จักวิธีป้องกันพลังงานด้านลบของคนคนนั้นได้โดยปริยาย สัมผัสที่สอง คุณมีความฝันชัดเจนและแม่นยำ ความฝันของคุณนั้นจะเป็นลางสังหรณ์ที่แม่นยำ นั้นเรียกได้ว่าสัมผัสที่หกหรือ Sixth Sense ซึ่งคุณเป็นคนที่มักจะระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษอีกด้วย เหตุการณ์ที่สาม คุณเป็นคนช่างสังเกต คุณมักจะโดนคนอื่นมองว่าเป็นคนขี้ระแวง เมื่อคนหลงรักใครบางคนเข้าอย่างกระทันหัน คุณจะไม่สามารถหลงรักได้ในทันที โดยที่ไม่เข้าใจเหตุผล นี่จึงเป็นสัญชาตญาณความแม่นยำของคุณนั่นเอง สัญชาตญาณข้อที่สี่ ความคิดก็โผล่ขึ้นมาในหัวแบบไม่ทันตั้งตัว อย่างเช่น คุณเคยรู้สึกหรือรับรู้อะไรบางอย่างจากสิ่งที่มองไม่เห็น ได้ยินเสียงจากอะไรบางอย่างมาเตือนสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณ หรือบางครั้ง ความรู้สึกของคุณก็บ่งชี้ได้อย่างแม่นยำ สัญชาตญาณที่ห้า คุณสามารถรับการสื่อสารกับสิ่งที่ไม่มีตัวตน ถ้าคุณนั่งสมาธิ คุณอาจจะเคยได้ยินเสียงประหลาด รู้สึกแปลกๆจากสิ่งเร้นลับอยู่บ่อยๆ หรือในบางครั้ง คุณอาจจะเคยพูดคุย หรือพูดคนเดียว จากคนที่หวังดี ที่คอยมาเตือนคุณอยู่บ่อยๆ สัญชาตญาณที่หก ผู้ที่มีพลังจิตจะตามหาคุณ คนที่มีพลังจิตสามารถมองเห็นตาที่สามของคุณเพียงแต่แค่คุณไม่รู้ตัว ผู้ที่มีพลังจิตจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดอีกคนเข้ามาหาคุณ สัญชาตญาณที่เจ็ด คุณกำลังเจ็บป่วยโดยโรคที่แพทย์ไม่สามารถรักษาได้ โรคหรืออาการแปลกๆมันจะเกิดขึ้นกับคุณ ซึ่งเมื่อคุณไปพบแพทย์ แพทย์ก็จะบอกว่าคุณไม่เป็นอะไร และนี่แหละคืออาการของคนที่มีสัมผัสที่หกนั่นเอง สัญชาตญาณที่แปด คุณมีแนวโน้มว่าจะติดยาเสพติด คุณนั้นเป็นผู้มีพลังวิเศษแต่ไม่รู้ตัว คุณอาจพยายามหลบเลี่ยงความสนใจ โดยการโหมดื่มแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีน สูบบุหรี่ หรือใช้ยาเสพติด เพื่อตัดเชื่อมต่อจากพลังวิเศษ และซึ่งวิธีการหลบเลี่ยง ด้วยวิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่ดีและไม่เหมาะสม ทำลายสุขภาพ ทั้งทางกายของคุณ ทางใจของคุณ คุณควรหาวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ในการหลีกเลี่ยง สัญชาตญาณที่เก้า คุณถูกวินิจฉัยว่าอาการป่วยทางจิต คุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณสูง แต่ไม่รู้ตัวว่ามี คุณอาจจะรู้สึกเหมือนแปลกแยกกับคนอื่น หรือแม้แต่มีอาการวิกลจริตกับผู้ที่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น คุณยังอาจได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้า วิตกกังวล โรคจิตเภท สัญชาตญาณสุดท้าย มักจะเกิดความบังเอิญที่น่าเหลือเชื่อกับคุณ ถ้าคุณเป็นคนมีสัมผัสพิเศษจริง คุณมักจะเจอเรื่องบังเอิญที่นึกไม่ถึงเกิดขึ้นกับตัวเองบ่อยครั้ง อย่างเรื่องที่ไม่น่าจะเกิด ก็ได้เกิดจนสามารถทำให้คนรู้สึกหวาดกลัวอยู่บ่อยๆ หลังจากที่ได้ฟังกันแล้ว คุณก็ลองเช็คกับตัวคุณเองว่า ตรงตามสิบสัญชาตญาณที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนมีซิกเซนส์หรือสัมผัสที่หกหรือไม่ ตามนี้ค่ะ เรื่องของ sixth sense สัมผัสที่หกหรือลางสังหรณ์ เป็นสัมผัสอย่างหนึ่งที่หลายคนเคยรู้สึกได้ และมันไม่มีรูปแบบที่ตายตัว แต่ละคนจึงรู้สึกหรือสัมผัสได้ในสิ่งที่แตกต่างกัน บางคนคาดการณ์ได้แม่นยำ หรือที่เรียกกันว่า เป็นผู้มีจิตสัมผัสหรือญาณอย่างรู้ แต่ไม่อาจพิสูจน์ได้ แต่ความมหัศจรรย์นี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และน่าค้นหาอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบหรือมีความเชื่อใน sixth sense สี่ราศีเซนส์แรง มีสัมผัสพิเศษแฝงอยู่ในตัว รับรู้ถึงสิ่งลี้ลับ และในมุมมองของโหราศาสตร์ หรือศาสตร์แห่งการพยากรณ์ แต่ละราศีจะมีดวงดาวสถิตอยู่ หรือที่เรียกกันว่าดาวเจ้าเรือนนั่นเอง ซึ่งดาวแต่ละดวงจะมีพลังแตกต่างกันไป วันนี้เราจะมาดูกันสิว่าราศีอะไรบ้างที่จะเป็นผู้มี sixth sense พิเศษนั่นเอง ลัคนาอยู่ราศีมังกร เป็นดาวเสาร์ เป็นดาวเจ้าเรือน เป็นผู้มี sixth sense พิเศษ สามารถสัมผัสกับสิ่งลึกลับ พลังงานบางสิ่งอย่าง หรือวิญญาณต่างๆได้ ตัวอย่างเช่น หากได้เข้าใกล้สถานที่ ที่มีพลังงานบางสิ่งอย่าง หรือมีดวงวิญญาณอยู่ ก็จะมีอาการขนลุก และมีอาการวาบที่ไขสันหลัง บางครั้งก็รู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง หรือได้รับการสื่อสารจากสิ่งที่มองไม่เห็น การฝันหรือการสัมผัสขณะตกอยู่ในภวังค์ ลัคนาอยู่ราศีกุม มีดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือน เป็นอีกราศีหนึ่งที่จัดว่ามี sixth sense แรง เนื่องจากมีดาวราหู ซึ่งเป็นดาวแห่งลางสังหรณ์หรือสัมผัสที่หก เมื่อร่วมกับดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวแห่งสัมผัสลึกลับ จึงส่งผล ให้ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีกุม เป็นผู้ที่มี sixth sense พิเศษกว่าราศีอื่นๆ บางครั้งอาจสนทนากับเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลย หากบุคคลที่มีลัคนาราศีกุม เป็นผู้ที่นับถือปฏิบัตินั่งสมาธิวิปัสสนา ก็จะยิ่งเพิ่มความมี sixth sense ที่สามารถบ่งถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียว ลัคนาราศีธนู มีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน ร่วมกับดาวเนปจูน เป็นราศีที่มี sixth sense พิเศษเช่นกัน สามารถมีจิตสัมผัสกับสิ่งลึกลับได้ รวมทั้งลางสังหรณ์บางอย่างที่จะเกิดขึ้น เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง โดยเฉพาะผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม มักมีลางบอกเหตุ เช่นกำลังจะเดินทางไปไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วมีนกหรือสัตว์อื่นมาร้องทัก เพื่อเป็นการเตือนไม่ให้ไป แสดงว่าหากฝืนไป อาจมีเหตุให้ต้องบาดเจ็บ หรือเสียชีวิตได้ ลัคนาราศีมีน มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือน รวมกับดาวเนปจูนเช่นเดียวกัน แต่ราศีมีนเป็นราศีสุดท้ายของโลก หรือเป็นภพวินาศของโลกด้วย จึงมีความพิเศษเกี่ยวข้องกับเรื่องความเป็นความตาย จิตวิญญาณ พลังลี้ลับ ผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนนี้ หากเป็นนักวิปัสสนากรรมฐาน จะยิ่งทำให้ sixth sense ที่มีอยู่แรงขึ้น และแม่นยำมากขึ้นอีกด้วย มีบุคคลที่เป็นนักปฏิบัติ แต่ไม่ได้เป็นนักพยากรณ์หลายท่าน มีความสามารถในการใช้ sixth sense ในการทำนายดวงชะตาให้คนอื่นๆ ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และนอกจากราศีต่างๆที่กล่าวมา ก็ยังมีราศีอื่นๆเซนส์ได้ด้วยเช่นกัน โดยที่มีดาวเกตดาวมฤตยู หรือดาวเนปจูนเล็งลัคนา หรืออยู่ในราศีตรงข้ามลัคนา แต่อาจไม่เด่นชัด เท่ากับราศีที่กล่าวมาในข้างต้น และแม้ผู้ที่มีมีดาวเหล่านี้มาเกี่ยวข้องเลยก็ตาม ในบางจังหวะหรือบางช่วงของอายุ มีดาวดังกล่าวจรมาทับลัคนา ก็จะส่งผลให้มี sixth sense ได้ หรืออาจกล่าวได้ว่าทุกคนทุกราศีจะมี sixth sense ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป อยู่ที่ว่าจะเชื่อใน sixth sense นั้นหรือไม่ มาต่อกันอีกค่ะ คนเกิดวันไหน ดวงแข็ง มีเซนส์เกี่ยวกับสัมผัสที่หกที่สุด หันซ้าย หันขวา ดูรอบข้างกันหน่อยสิคะเพื่อน ว่ามีใครนั่งอยู่ด้วยหรือเปล่า หรือมีคนแอบมองเราอยู่ทางด้านหลังหรือไม่ แล้วเพื่อนๆ เคยเห็นสิ่งลี้ลับอะไรกันบ้างไหม บางทีการที่เราเห็นวิญญาณหรือผีนั้น แต่เพื่อนๆอาจจะเอา วันเกิดอาจจะบอกเซนส์เรื่องนี้ก็เป็นได้ คนเกิดวันอาทิตย์ ช่วงไหนที่คนเจ็บป่วย ไม่สบาย หรือไม่ก็อ่อนแอทางจิตใจ ให้หลีกเลี่ยงที่จะใกล้ชิดกับผู้หญิงที่กำลังตั้งท้อง เพราะพลังอะไรบางอย่างที่ลึกลับ อาจจะทำให้คุณเห็นผีหรือวิญญาณได้ คนเกิดวันจันทร์สำหรับคุณแล้วจะส่องกระจกนะส่องได้ แต่อย่าส่องหลังเวลาเที่ยงคืนถึงเช้า โดยเฉพาะในกระจกร้าว และได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ หรือเสียงเรียกเวลาค่ำคืน อย่าพูดทักหรือขานต่อ เพราะนั่นอาจจะเป็นเสียงที่ทวงถามวิญญาณของคุณก็ได้ คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารลำบากกว่าคนอื่นวันอื่นเสียอีก เพราะคุณไม่ควรเข้าห้องน้ำนอกบ้าน ถ้าไม่มีธุระ คุณควรจะอยู่ให้ห่างจากห้องน้ำ ที่ไม่น่าไว้ใจเอาไว้ เพราะอาจมีบางสิ่งบางอย่าง แอบติดตามคุณออกมา หรือปรากฏให้คุณเห็น คนเกิดวันพุธ คุณไม่ควรไปงานศพ เพราะอาจจะมีวิญญาณติดตามตัวคุณกลับออกมา แต่ถ้าหากว่าเป็นงานที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ หลังจากที่กลับมาจากงานศพ ให้รีบอาบน้ำก่อนเที่ยงคืน และถ้าจะให้ดี น้ำที่อาบควรเป็นน้ำว่าน คนเกิดวันพฤหัส ในยามวิกาลมืดๆ อย่ามองไปที่หัวบันได เพราะคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างปรากฏให้คุณเห็นที่ตรงนั้น หากว่าได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายๆกับเรียกชื่อคุณ อย่าขานต่อ ให้ก้าวเท้าถอยหลังหนึ่งก้าว แล้วเสียงนั้นจะหายไป คนเกิดวันศุกร์ เคยได้ยินหรือเปล่าว่าธาตุน้ำ อาจจะเป็นเหมือนประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ ดังนั้น คนที่เกิดวันศุกร์ อย่างคุณควรหลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำ คนเกิดวันเสาร์ ศาลพระภูมิคือสิ่งต้องห้ามสำหรับคนเกิดวันเสาร์ ไหว้เคารพได้ แต่อย่าจ้องมอง หากได้ยินเสียงหมาเห่าหอน เกี้ยวกราดใกล้ๆตัว อันนั้นแปลว่าคุณกำลังโดนติดตาม โดยพูดผีวิญญาณ เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆ เคยเห็นอะไรที่เป็นสิ่งลี้ลับกันบ้าง บางทีอาจจะเป็นวิญญาณอยู่แถวนั้นก็เป็นได้